องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยวันนี้ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเวลา 8:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีไปประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนายชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ โดยในภาพรวมสถานการณ์การเกิดอุทกภัยของจังหวัดสิงห์บุรีถือว่าไม่รุนแรงเสียหายในบางส่วน ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,200 ถุงมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอต่างๆเพื่อเชิญไปมอบให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจำนวน 5 ครอบครัว จังหวัดสิงห์บุรีแบ่งการปกครองออกเป็น 6 อำเภอ 43 ตำบล 364 หมู่บ้านประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ในพื้นที่ 5 อำเภอ 19 ตำบล 71 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 5,626 ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์โดยรวมในบางพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้วเหลือในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่ที่ราษฎรตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่นอกคันกั้นน้ำและพื้นที่รับน้ำยังคงมีน้ำล้นตลิ่งและท่วมขังอยู่ เวลา 11 นาฬิกา ณ ห้องประชุมวัดป่าโมกวรวิหารอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองโดยมีนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์ โดยในภาพรวมของจังหวัดที่มีอำเภอถูกน้ำล้นตลิ่งน้ำไหลหลากท่วมพื้นที่และบ้านเรือนประชาชนอยู่ในขณะนี้ได้แก่อำเภอไชโยและอำเภอป่าโมก ต่อจากนั้นมีการจัดพิธีรับมอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,000 ถุง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและในอำเภอต่างๆเป็นตัวแทนรับมอบ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจำนวน 5 ครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจ จังหวัดอ่างทองแบ่งการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 73 ตำบล 513 หมู่บ้านประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่โดยเกิดฝนตกหนักและตกติดต่อกันในพื้นที่อำเภอต่างๆประกอบกับมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านตัวจังหวัดอ่างทองตั้งแต่อำเภอไชโยอำเภอเมืองอ่างทองและอำเภอป่าโมกรวมระยะทางกว่า 40 กิโลเมตรและมีแม่น้ำน้อยไหลผ่านพื้นที่และคลองธรรมชาติประกอบกับเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทระบายน้ำออกท้ายเขื่อนส่งผลกระทบกับจังหวัดท้ายน้ำโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำหลากทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมขังบ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนวัดโรงเรียนได้รับความเสียหายและผลกระทบใน 5 อำเภอ 37 ตำบล 167 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 5,054 ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์โดยรวมในบางพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้ว